สบายดีปะลุงบ่พอกับช่องน้องมิตรคือเก่าปะลุงสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านมื้อนี้สิไปบ้านโนนสูงปะลุงเอ้ย
กับสบายดีปะลุงบาตาเป็นตากล้องให้เนาะ
ได้ อืม ไปกับบ่ตาปะลุงได้ผักขะแยง
นี่ พากันได้พักหยังแน่นี่
ผักขะแยงตัวนี้
ผักขะแยง
อันนี้เลย
แล้วก็
ปลาคอ
ปลาซ่อน ปลาซ่อนปลาซ่อนกับปลาซิว
ปลาซ่อน กับปลาซิว อันนี้กุ้งตัวนี้
กุ้งเต้นปะลุงเออยังใหม่ๆได้น่ะไปสอนน้องเช้านี่ปะลุง
แม่นกุ้งเต้น ไปสอนน้องสาวนี่แหละปะลุงเอ้ย
กุ้งไปสอนน้องเช้ายังบ่ทันกินเลยบัดถ้าเลือกกินเหยื่อออกได้บ่หลายปานใด
แม่น แม่นได้บ่หลายปานใด
พังเบิ่งคันมามื้อแลงคันมาไว้เนาะสิพากันลงตึกแหแน่สอนแน่มื้อแลง
แม่น
เนาะเฮ็ดได้หากินบ้านเฮาปะลุง
หากินปะลุง
บ่ได้ซื้อ
หากินคุมื้อคุเว้นบ่ได้ซื้อ
แม่น เนี่ยปลาซ่อนยังดิ้นดะดะอยู่
แม่นยังดิ้นอยู่ปะลุงเอ้ยปลาสด
แม่นไปพ่อบ่ได้ซื้อเนาะเพราะว่าค่าใช้จ่ายเฮาก็คือว่าล่ะคุมื้อนี่
แม่น แพงเครื่องของก็แพง
มันอะหยังก็แพงเครื่องของก็แพงเนาะ
แม่น
แถมเงินค้ำก็บ่ได้หาเนาะปะลุงเอ้ยอยู่บ้านนั่นล่ะ
อันนี้ผักกะแยงเก็บอยู่ให้หน้าเจ้าของ
ผักกะแยงยังบ่ทันล้างซ้ำนี่เก็บถ้าเฮาล้างมันย้านมันเหี่ยวเนาะผักกะแยง
แม่นยังบ่ทันล้างครับ แม่น
เฮาเก็บมาแล้วบ่ทันล้างโลดมันจังนานเหี่ยวเนาะ
แม่น
ถ้าเพิ่นอยากใช้แล้วเอาไป
นี่ป้ากระสอนมาตัวนี้
จังเอาไปล้างเอาเนาะ ป้านะเฮาได้จากสอนมาเนาะเนี่ย
แม่ ตัวนี้กุ้งกระสอนไปไปบรรณสูงเลยไปเลย
แม่นไปไปบ้านโนนสูงกันเลยเนาะ มาฮอดโนนสูงไปเทียมห้อยแล้วปะลุงเอ้ยเด่น
มาฮอดแล้วปะลุงเอ้ย
อ่า นี่ มาฮอด
สบายดีพี่น้อง
สบายดีปะลุง
แน่
สบายดีป่าลุง
แน่
น้องดำกับน้องมอดมา
น้องดำกับน้องมอดพากันมายังนี่หุบหญ้าแล้วจ้ะ <laughs> เฮ้อเฮ้อเจ้าเจ้าบ่ได้พักผ่อนน้องอันนี้ หุบหญ้า
บริษัทมือนี่นะ
เฮ้
ก็เตรียมบริหารตัด
คือว่านั่นน่ะ
เมื่อกี้น่ะป้าน่ะ
บู
ถามว่ากันยังจะต้มกบผมมาจะเถื่อกิน
โอ้ต้มกบแต่เช้าบ่
เออ
เอา
บ่มีตัวต้มไว้เออจะได้กระถามกันยังกับร้านก่อนวะ
พัก เออพากันลงสอนกุ้ง
แล้วก็
อื
แต่เช้า
ลงสอนกุ๊ก
ม
พากันลงสอนกุ้งแต่เช้าจะสวย
มันสวย
มันเพื่อสิได้เนาะตอนสอนตอนเช้าแล้วมันนานได้เด้บ่คือตอนหัวแลง
แม่
ตอนหัวแลงตอนหัวค่ำนะโอ้ยได้หลาย
สอนสี่บาท
ตายแล้วบ่มาขอเนี่ย
แม่
ยัง
ยังบ่คอ
อืมเอามาประคังให้ป้าอันละซ่านะฮะ
ว่า แต่ เซตแต่ปลาเซตแต่ปลาซิว ปลาซิวได้บ่หลายปลาซิว
กุ้งก็ได้บ่หลาย
นี่ แม่
บอกให้บอกกินหน่อยก้อยกินเด้อกุ้งกันเด้อ
อีแม่เราก็ยัง
แม่น
ขอบใจละลายเด้อฮะ
ไปชาปะ
เด้อ
อีแม่เราก็ยังไปชาปะพอ
คือบ่มาให้ละสาว
ยังบ่ทันได้ชามาชา
เออเออ ใส่หมวก
ดำจะว่าได้ได้หนึ่งดำ
อืม
น้องดำใส่หมวก แม่
แม่เราไปซาพระโคเพราะว่า
แม่เพิ่นก็ไปสาปลาคอ
คือบ่มาให้ละสาวเพราะว่าบ่ทันได้ไปซาสะ
ว่าเราไปสาซ้ำ
มันเว้านั่นใดวะงง
<laughs> กะกะงง
ไปกับไผ เออได้ประกอบมาให้ละสาว
เออ อืมกะ
ไปไปแม่เฒ่า
กะงงเนาะคือกันแหละเนาะคันจะว่านั่นก็ได้
อืม
<laughs> โอ้ป้าได้ป้าได้กบมา
อันเมื่อวานป้าก็ซื้อโลนึง
เออ
กับเคหนวด
อ
แล้วก็เคยืหลายไปไปใส่เมื่อคืน
ม อ๋อได้บ่ ลุงเคยได้ไหม
ก็สิ เมื่อคืนป้าท้าวันละเจ็ดแปดโตหัก
โอ้
ก็สิได้ละเติบอยู่
เออร้านก็ไปสอนของเจ้าได้ตัวหนึ่งใหญ่เติบยายเอาไว้ให้ยายซะ
เลยก็ เอ้ก็ตัวหนึ่ง
กบเฒ่าตัวมักใหญ่นะ
บ่บ่บ่เถากินบ่แซ่บดอก
อ้ายเฒ่ากินบ่แซ่บแล้ว
เออค้างใส่ให้นะฮะใส่ขู่ก็ได้
เอาเป็นได้คือบ่ได้ตัดเนี่ยอันนั้น
เขาย่านชิมโตน่ะบ่ฮู้มันให้หน้าตัวใดตัวใดหน้าเฮาอยู่นะ
อ๋อเด้ดำเนาะเด้ก็รู้จักอยู่
ดำหน่อยก็มดเด้มดกระหูจ้ะ
เออเธอรู้จักบ่ยากเนาะ
ฮู้บ่
เอาดำน้อยทั้งท่าทั้งขาทั้งไข่
ให้ให้
ก็หน้าซุมเฮาน่ะ
แล้ว
หึ
โอ้โห
เด้น่ะเพิ่นฮู้อยู่ดำน้อย
ดำทำดำเล็ดดำ
เออ
ดำหูอยู่ดำดำ
แม่น บ่ยากดอกเดี๋ยวตะลุมบอลเท่าน่ะหญ้าหน้าเขาเจ้าก็บ่เป็นหยังเขาเจ้าบ่ให้งวด <laughs> หญ้าเขาได้หลายๆ
มันก็มีแต่นาไผมีแต่นาอยู่หน้าไอ้ดำกับ หน้าเจดำกับหน้าป้าหั่นแหละมาติดกันเนาะ
อ๋อเจดำเพิ่นสิเอาอยู่บ่หญ้านะคะน้าเพิ่น
จักน้ำมันไปถามปะติงซะโลด
<laughs> เออบ่ยากดอกแต่นะ เดี๋ยวเราจัดการเอง
แต่แล้วเอาอยากกูบ่ได้ได้
เหนื่อย
ด้วย
<laughs> เอามาต่อคืนแล้วตายแล้วเนาะ
ต่อคืนนี่ยากแล้วจ้ะ
ยามัน
แม่น ต่อคืนนี่ยากเติบอยู่ อ
พอมึงตื่นแล้วมอด
ืม ทางนี้อย่าจิกให้ยังใครเด้อ
ย่างยังนอนอยู่
เอียงเนาะ
กูเมื่อกี้เขากับบูมา แต่นี้เราว่าขนาดกูใช้โทรศัพท์ปุ่มยังบ่เป็นเราว่า
เออ อ๋อ
ให้แกกูไปถ่ายคลิปอยู่แล้วว่า
เออ น่า
แล้วมันขากเนาะ
เออ เฮ้ย อัน
น้องดำ
ฮู้อยู่ติให้นาน่ะ ฮะ
บูแล้ว
อ้า
มันสิไปตัดหญ้าหั่นใด
บ่ฮู้เลยพอที่จริงแต่ทั้งทั้งข้าทั้งไทยว่าบ่ฮู้เลยพอ
หูอยู่ บ่ดำ หูอยู่ให้นานน่ะดำ
ฮะ
สิไปตัดหญ้าน่ะ
หูจะเล่าให้หน้าหูแดง
เฮ้อ เออ
เอาแล
ได้ยินแต่ลุงเคยล่ะว่าหน้าเขาเจ้าน่ะเขาเจ้าตัดหมดแล้วอืมจ้า ให้แก๊กแล้ว
หน้าใต้เฮาเด้
เออ
บ่มีบ่
ไปเบิ่งเฮาก่อน
ไปเบิ่งเนาะดำ กระเทยในมาเลยบ่อยากเสียที่เอาได้จ้ะ มาตัดคือตัดได้ได้จ้ะมันพากันตั้งใจกันแล้ว
ก็เดินน้องดำเอามัน
หน้าที่บ่เพื่องออกให้มันเนาะ
ฮะ
หน้าที่บ่เพื่องออกให้มัน
เอาให้มันกินท้า
เอาเพื่อนเอามาไว้ก็แต่กระสอบไว้กินเฮ้ย
เออ เอาไว้ให้มันกินท้า อืม <laughs> ก็เอามาเลย บ่ว่าที่อันทั้งนี้ก็ตั้งอันนั้นบ่
อืม แต่
ยูทูบนะ
เออ
YouTube บ้า
YouTube นะ
อยู่ที่ว่า
บ่ได้
บ่ได้ตั้งเออโอ้
ตั้งหยังใช่ล่ะ
อันสิได้
บ่ดำ
เอ๊ะ
ตั้งแต่ Free Fire บ่ดำ
โอ้อันนี้
ได้ยินข่าวว่ากระเทยมาขอบัตรเติมเงินว่าซั่น
นี่ได้
มา
ปิ้
เด้อ
วก็เดี๋ยวสิขอนะกระเทย
แล้วเบิ่งต้นทองหัวประมือนี่พี่น้องเอ้ย
เออ อันว่าสิว่าสิเว้ากับน้องมอดว่า สิให้น้องมิตรเพิ่นไปเอาคนมาฮุบหญ้าซอยนะสิสิอนุญาตให้เอามาอยู่บ่
เออ ลืมเฮ้ย
ปาโลปาโล
ไปเอาโลด <laughs> ไป
ลืมว่าชิมโตสิมา
ไป
คันน้องมอดไปเอาน่ะสิมาอยู่
เขาลืม
เออคันคันน้องมิตรไปเอาแล้วจักแล้วเนาะเออว่าให้เพิ่น
ยังมันหมุดเต้าอยู่
เออให้เพิ่นไปเอาซอยเยี่ยมมาฮุบหญ้าซอยเพิ่นว่า จักเพิ่นสิมาหรือบ่
เออมันเลี้ยงน้องจ้ะ แมงมันตากบาทอยู่บ่มึงแล้วก็มาบ้านด้วย
เออ
อีแม่ไปซุ่ม
แม่อีแม่ไปร่วม
โอ้
ไปรวมรวมรวมชิ้นเขา
ไปรวมมื้อนี้มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะเขาเจ้าเขาศาสนาคริสต์ เออก็พอดีเลยแหล้วนะ บ่มีผู้อยู่เถียงก็อ้ายตัวไอ้เลี้ยงงัวซอยบ่รู้ว่าแนวใดก็บ่จักเออ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ฟาดไป
ไปพออันเทียงมันคือเก่าละเว้นแล้ว
ฮะ เออ ฟาดไปพอ
ไว้ยังดอกอันย่านเขาเยียบมันมั่งเทียงเขินแหง
<laughs> ต้นเถียงแหลนตายแล้วเนาะเห็นผู้บ่าวไป
ยังมันต้นนั่นน่ะหัวเทียงอยู่
เออให้ไปเลี้ยงงัวซอยซะเยี่ยมนะตัดหญ้าแล้วดอก จัก ยันยันแต่ไปเห็นผู้สาวแล้วผู้สาวปบ เขาแห้งอะเนาะ น้องมดอันป้าแถวหน้าหลายบ่
ฮะ
ป้าขอนแถวหน้าหลายบ่
จัก
เออ
เฮ็ดแต่พอเป็นหยัง
หัก
ไปเยี่ยงแทงปลานะ
พักผ่อนน่ะบ่มี มีแต่น้ำให้หน้าปักหลายๆนะ
เออ โอ
มอด้ว่ะ
อีเมก็ได้
เออ
แล้วเอ้ยเมย์ไปหาปลาก่อนจะหา
ไปเยี่ยงไปเยี่ยงปลาไปแทงปลาเจ้าได้เนาะ
เอาเรือนอย่างลงมาทางนา
ได้แถวให้หน้า
เออ คัน อยู่อยู่แถวหน้าอยู่ว่านั่นจะสิบ่มีป้ายแทง แต่ละไห้น่ะเลาะแถวคันแล้วก็เลาะผ่าเลยจ้ะ ไปเยี่ยงมื้อนะ เมื่อคืนนี่เมื่อยแห้งพักผ่อนเมื่อคืน โอ้มื้อนี้ แดดเต็มที่แล้วเนาะมื้อนี้
ฟังเบิ้งคือคือคือ
บ่เออ
เงินค่าห้องที่
เดี๋ยว บ่เป็นหยังดอกน้ำให้หน้าหลายอยู่สิ
ย่างนะ ถ้าห้องซื้อคนบ่ตก
สิได้สระน้ำ
ถ้าห้องแรกพอแดดมา
สระน้ำให้หน้าเป่าน้องมอสกับน้องดำมื้อนี้ <laughs> ยันเป็นลม ยันเป็นลมมันไปอัน
โดนน้ำน้องไปเติมอีกโดนน้ำน้องไป
ฮุบหญ้า
โอ้ยนอน
เนี่ย
ห้อยระวังได้เคยเลยแหละโดดน้ำน้องโดดน้องเลิกๆปตีนติดขี้ต้มเกือบขึ้นมาได้
กระเทยแถวหรือกระเทยหนุ่มดำ
<laughs>
พี่กระเทยหนุ่ม
ฮะ
กระเทยหนุ่ม
สั่งมางานแม่น้องเทศโลดกระเทยตัวนั้นน่ะ
เออ อ๋อ
กระเทยทางใดดำ
กระเทยทางไหนน่ะ
ติดแม่น้ำโขง
ปี๊บ
บ่ดำ ทางไหน
อยู่บ้านซ้อนคอน
โอ
บ้านสองคอนเด้อ
เออติด้เซ่
เออจะไปติดต่อกับทางใดอย่าไปพ้อกระเทย
โง่นี่เออ
<laughs> ระวังได้ไปเอาอัน ได้ยินข่าวว่าไปเอารูปผู้สาวลงสตอรี่เขาหายเขาก็ ก่อนนะ คักขนาดเลย
เขาว่าเขาบอกเขาแต่ว่าอารมณ์โลดบัดนี้
<laughs> เอาลงโลด แม่นซะบ่
บ่ท่านจะได้ละเคี่ยวหรอบ่
บ่แม่น <coughs> เออขนาดตัวยังน้อยเด้อบ่รู้ไงเบิ่งแน่น่ะเคี้ยวแล้ว
วะน้อยแต่คนเหรอจัก
สุดยอด <laughs> น้อยแต่คนบ่โหใจบ่น้อย
อายุอายุเท่าไรแล้วดำ
สิบสามสิบสองปี
ป๊าดสูสีก็บ่มีเพิ่นบ่มีสิบหก
อืม
<laughs> ลื่นกันสามปีเบิ่งเด้อ
มันบ่สุสีหรอก
รูปร่างลักษณะต่างกันหลายส่ำพ่อกับลูกเลยนะ <coughs> ฟาดว่าสิบกว่าปีเลย
ซ้ำเครื่องหนึ่ง
เออส่ำครึ่งหนึ่งก็ว่าได้
เรื่องน้องเทนจำน้องดำนั่นแหละน้องเทน
น้องเทนนะโอ้ยังหากับซ้ำน้องดำนี่บ่
น้องเทนน่าก็แปดขวบแล้วมัน ใหญ่
เออ โอ้บัดผู้น้อยอันได้ซั่น
หกหมอนะ
ผู้น้อยฮักก็หกบ่
เพื่อแม่เมื่อน่ะเป็นบ่าวเป็นสาวที่บ่ดีจะได้ลูกเคยลูกไผ่
ว่าเผื่อแม่เมื่อจัก
เอาเผื่อแบบว่าโควิดเศร้าเนาะ
ปีสองพัน สิบแปดสิบเก้าเพื่อเผื่อได้เมื่อ <laughs> ยังอีกหลายปี
เอาสามศูนย์ได้เอ้ย
สามศูนย์แล้วใช่
สามศูนย์ <laughs>
<laughs> ยังยังอีกเก้าปี
อืม ก็พอดีตอนนี้น้องเทนแปดเนาะอีกเก้าก็เท่าไหร่
<laughs> สุด
เป็นหนุ่มพอดีแหละ
แม่น แปดสิบเก้ากับสิบเจ็ดเลย
ยังจำหนาลูกบ่ได้อยินเนาะเฮ้ยเมื่อ
ว่าไปเห็นน่ะ
อันหนึ่งปะนะ
ไหนละแม่หนูก็เดี๋ยวไป <laughs> ป้าป้าแล้วเขาเอิ้นป้าแล้วเผื่อเมื่อ
ป้าป้า
<laughs> แม่หนูอยู่ไหนเขาถาม
ย่านเฒ่ากว่าเดิมนี่น้องเบื่อเก้าปีนี่ก็
แม่น
สี่สิบปลายไปแล้วเผื่อเมื่อกันนะ
แม่น อะไร
มาเนี่ยอะสมาพักกวนแล้วปะด้วยน้องเมฆก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ปะเลย
น่าแหละพี่น้องขอบใจละลายเท่านั้นใส่สำหรับปลาคอแล้วก็
คลิปหน้า พอกันใหม่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์
เลย
กุ้ง
ช่องบ่าวต้าเด้อปะลุง
ผักขะแยงผักขะแยงทางเฮาน่ะบ่ค่อยมีก็เลยให้ร้านทราย
กดแชร์
นะ
เก็บมาให้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรเด้อปะลุง
แม่น แม่นอ่าสบายดี